สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิทำการสรุปเลขบนให้ FC ได้รับชมไปเลยครับเนาะ ทางด้านเลขล่างผมก็ยังบ่ได้ลงนะครับเนาะ เพราะว่างวดนี้ก็ขออภัย FC เพราะว่าอาจจะล่าช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่าผมติดงานทางนานะครับเนาะ เพิ่งจะเสร็จนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิพยายามเร่งให้ได้เร็วที่สุดนะครับเนาะ แล้วก็สิสรุปให้ FC ได้อย่างเร็วที่สุดในงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับก่อนเฮาสิไปเบิ่งชุดสรุปบนก็ขอฝากคำเตือนก่อน
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เฮาสิมาเบิ่งชุดสรุปบนนะครับเนาะ ทางด้านชุดสรุปบนผมก็ได้ลงสูตรไว้ให้ FC ได้รับชม ทางด้านหลักสิบนะครับเนาะ ทางด้านหลักสิบนะครับ ผมก็ได้ชนไปให้ FC ได้รับชมไปแล้ว ในสูตรปักหลัก ก็ลงให้ก่อนนะครับเนาะ ในหลักสิบและหลักหน่วยนะครับเนาะ นี่คือหลักสิบที่ผมชนเอาไว้ก็คือได้ 0 1 2 3 4 นะครับเนาะ สูตรก็อยู่ตรงนี้ครับ ชนกันที่เลข 0 เข้าไป เดี๋ยวผมใส่ปากกาสีแดงก็เห็นชัดเจนนะครับ ชนเลข 0 สี่สูตรนะครับเนาะ แล้วก็เลข 1 นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เลข 3 นะครับ แล้วก็เลข 4 นะครับเนาะ ตัวที่ชนครับ ตัวที่ชน แต่ว่าเดี๋ยวเฮาสิมาจับเน้นจับเด่นครับเนาะ ทางด้านหลักสิบผมก็ชนได้ไปที่เลข ยังเลข 2 อีก ผมก็ลืมเบิ่งนี่ครับ เลข 2 อีกสามสูตรครับเนาะ ก็ได้ 0 1 2 3 4 0 1 2 3 และ 4 นะครับ ที่ผมชนเอาไว้ให้ FC ตั้งแต่ต้นงวดเอาไว้ ผมยังบ่ได้จับ เพราะว่าผมก็นี่ครับ 0 1 2 3 4 แล้วก็ตัดดับไว้พร้อมเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวผมก็สิขอเอา แต่เฉพาะ ตัวที่ตัดดับแล้วลงตัวที่ดับผมจะไม่ลงสำหรับทางด้านหลักสิบนะครับเนาะเพราะว่ามันจะให้ตัวเลขหลายนะครับเนาะ เฮ็ดให้ตัวเลขหลายผมจะเอาแต่ เฉพาะตัวที่รอดดับลงนะครับเนาะ1 3 4นะครับเนาะเฉพาะ1 3 4ทางด้านหลักสิบ ตัวเลขจะได้ไม่เยอะ หลักสิบผมให้1 3แล้วก็4นะครับเนาะ ทางด้าน หลักสิบบนนะครับเนาะ เราจะมาเบิ่งหลักหน่วยบ้าง หลักหน่วย ที่ผม ชนเอาไว้นะครับเนาะ ผมชนเอาไว้ตั้งแต่ต้นงวดคือกันนะครับเนาะ นะครับ แต่ต้นงวดเหมือนกันชนแล้วก็ได้ ไปที่67901บ่ติดดับเลยครับไม่ติดดับสำหรับในช่องผมนะครับเนาะ ถ้า FC คิดว่าตัวได้ดับก็บ่ต้อง เอาก็ได้แต่ว่าทางช่องผมเขาไม่ดับนะครับ ครับเนาะ FC ก็ อาจจะมีเลขดับดีๆก็ดับเอาเองนะครับเนาะแต่ว่าถ้าตัวใดที่ทางช่องผมบ่ดับผมก็ บ่สามารถตัดออกนะครับเนาะผมก็สิได้เบิดทั้ง5ตัวนี้67901ครับเนาะ 67901 6 7 9 0และ1ทางด้านหลักหน่วยก็สิได้หลายแน่นะครับเนาะแล้วก็ เขาบ่ติดดับนะครับเนาะเขาไม่ติดดับก็เลยเยอะไม่ได้ตัดออกแต่ว่าถ้าดับสำนักอื่นผมก็บ่รู้ เพราะว่าสำนักผม บ่ดับครับเนาะ สำหรับทางด้าน ตัวที่ชน6กับ7ก่อนนี่ครับ6กับ7นี่ก็1นี่ครับ ชนกันทั้ง4สูตรเลย6กับ7นะครับเนาะ ครับ6กับ7ชนกันทั้ง4สูตรเลยแล้วก็9กับ0 1 2 3เลข9นี่ชน4สูตรนี่ครับโดยเฉพาะเลข9นะครับเนาะ โดยเฉพาะเลข9นี่ครับ โดยเฉพาะเลข9ชน4สูตรเหมือนกัน นะครับเลข0ชนที่3สูตรนะครับเนาะ0ชนที่3สูตร ครับ1ชน2สูตรแต่ผมก็ให้เป็นตัวรองนะครับเนาะ ถ้าใครไม่ เลือกก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ถ้าจะเลือกเฉพาะตัวที่ชน 3 สูตรขึ้นไปนะครับเนาะ หรือว่า 4 สูตรนะครับเนาะ นี่ครับ เพราะฉะนั้นก็ที่ตัวที่ชน 3 สูตรก็ 3 สูตรกับ 4 สูตรน่าจะเป็น 6790 ครับเนาะ 6790 สำหรับตัวที่ชน 4 สูตรทางด้านหลักหน่วย เดี๋ยวผมก็สิขอจับคู่ให้ FC ได้รับชมก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกว่าคู่ใดสิเด่นแล้วก็ติดเด่นหลายนะครับเนาะ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ แล้วก็สิมาจับสามตัวให้ FC นะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอจับคู่ก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็จับคู่ให้ FC เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็จับคู่สำเร็จก็คือได้ 15 คู่นะครับเนาะ นี่ครับ ตัดตัวที่ดับแล้ว แล้วก็จับนะครับเนาะ นี่ครับ หลัก 10 ผมเอาตัวที่รอดดับ 1 3 4 นะครับ หลักหน่วยก็ 6 7 9 0 1 นะครับเนาะ สำหรับทางด้านหลักหน่วยตัวที่รอดดับสูตรของผม แต่ว่าดับสำนักอื่นบ่รู้นะครับเนาะ ไม่รู้ไม่ทราบ เพราะสำนักผมไม่ดับนะครับเนาะ ที่เหลือหลัก 10 ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ 1 3 4 นะครับ ก็สิได้ตัวเลข 15 ชุดนะครับเนาะ ที่นี่เฮาก็สิมาเบิ่งทางด้านเลขเด่นนะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็มาเบิ่งเลขดับอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เลขดับ FC บางท่านก็ยังบ่ได้เบิ่งเลขดับ บ่เคยเบิ่งสูตรเลขดับนะครับเนาะ ยังบ่ได้เบิ่งสูตรเลขดับบางท่านนะครับเนาะ บางท่านก็เบิ่งแล้วนะครับเนาะ กลับมาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางด้านเลขดับหลักร้อยก็ 2 2 6 นะครับ สามสูตร ดับไปที่เลข 2 สองสูตร แล้วก็เลข 6 หนึ่งสูตร แล้วก็ดับหลัก 10 บนนะครับ ก็เดินผ่านมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ หลังจากที่หลุดสองสูตรนี้หลุดไป เคยหลุดไปแล้วที่ผมทำสัญลักษณ์เครื่องหมายแบบนี้ก็คือเขาเคยหลุดไปแล้วนะครับ เขาเดินหกงวดแล้วหลังจากหลุด ตัวนี้ก็เดินมาแล้วสี่งวดหลังจากหลุดนะครับ สำหรับสองสูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะครับเนาะ ทางด้านดับหลักหน่วยก็ 3 2 8 2 สูตรที่ดับเลข 8 นี่ก็เคยหลุดมาคือกันนะครับ เดินมาหกงวดแล้วหลังจากหลุด สูตรนี้คือกัน เดินมาห้างวดแล้วหลังจากหลุดนี่ครับ ก็แสดงว่าดับเอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับเนาะ หลังจากที่หลุดนะครับ สูตรทั้งเบิดนี่ก็แสดงว่าตอนนี้เลขดับกำลังเดิน กำลังเดินดีอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าหลุดอีกหลายงวดแล้วนะครับ ดับหน่วย 6 7 ดับหน่วย 328อยู่ในนี้ไม่มีเลข3และเลข2และเลข8นะครับรอดดับไปนะครับเนาะ หลัก10ก็025ดับไปที่025ไม่มีตัวดับอยู่ในนี้025ไม่มีนะครับเนาะแสดงว่า ผ่านหมดครับเนาะ ที่นี้เราก็จะมาเบิ่งเลขเด่นนะครับเนาะ มาดูเลขเด่น ทางด้านเลขเด่นชุดนี้ก็ผมก็ เฮ็ดเป็นชุดที่ เด่นชนหลักสิบนะครับเนาะที่ผมขีดเส้นกั้นเอาไว้ ระหว่างสองชุดนี้ที่ผมลงสองคลิปนะครับเนาะเนี่ยคลิปแรก ก็คือชนหลักสิบ นี่ก็คือชนหลักหน่วยครับเนาะ ตัวที่ชนหลักหน่วย เด่นเด่นสุดก็คือ901นะครับเนาะนะครับ ชุดที่เด่น901นะครับ ชนที่หลักหน่วย ความน่าจะเป็นนะครับเนาะนะครับ ความน่าจะเป็น901ก็ นะครับ โดยเฉพาะ เลข9กับเลข0นะครับ โดยเฉพาะเลข9และเลข0ครับเนาะชนกัน3สูตรเลยนะครับเนาะ ครับ เพราะฉะนั้น หลักหน่วยที่เด่น ความน่าจะเป็นนะครับเนาะความน่าจะเป็น ผมว่า น่าจะ9กับ0ครับเนาะน่าจะเป็นที่9กับ0ที่เด่นสุดเด่นรองๆก็ เด่นรองๆมาก็น่าจะเป็น สองตัวนี้ นะครับเนาะ น่าจะเป็นสองตัวนี้เนี่ย ที่รองๆตัวที่เด่นสุดก็น่าจะเป็น9กับ0ทางด้านหลักหน่วยครับเนาะ นี่ครับแล้วก็ ตัวที่ชนหลักสิบเด่นชนหลักสิบนะครับชนหลักสิบหลักสิบของเรามี1 3 4ครับเนาะ มี1 1ก็ มี หลายสูตรด้วยกันนะครับนี่ครับ ตัวที่ชนเลข1เลข1ก็มี3สูตรเหมือนกันนะครับ1ทางด้านหลักสิบก็มี เหมือนกัน ถ้าใครชอบนะเนาะชอบเลข1แต่ว่าผมวันนี้ผมว่าชอบนะเนาะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เลข1แต่ก็ มีชนเยอะเหมือนกันนี่ครับมีชน4สูตรเหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ ผมจะชอบ ที่ติด3กับ4มากกว่านี่ครับติด3กับ4ครับแล้วนี่ครับ เลข3และเลข4นี่ครับ เนี่ย ชนเลข3และเลข4ผมชอบแบบนี้ แต่ FC ชอบแบบอื่นก็ เลข5บ่มีนะครับในสูตรผมบ่มีเลข5นะครับ สูตรผมไม่มีเลข5เลยนะครับมีอยู่สูตรเดียวนะครับฝั่งนี้ หลักหน่วยมีสูตรเดียวหลักสิบก็มีอยู่สูตรเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเลข5ไม่ติดหลักเลยนะครับตัวที่ติดหลัก ก็จะมีเลข6เลข3เลข4นะครับ และเลข1ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว3กับ4นะครับ3กับ4ชนที่3กับ4ชนทางด้านหลักสิบ ตัวนี้ผมว่าน่าจะมา ทางหลักหน่วยมากกว่า ถ้าเขามา ผมว่านะ เลข1ถ้าเขามาเขาน่าจะมาทางด้านหลักหน่วยมากกว่า เพราะว่าเขาอยู่น่าจะอยู่ใน step เดียวกัน กับ901นะครับน่าจะอยู่ในชุดเดียวกัน step เดียวกันเพราะว่าเขาเรียง901นะครับ901ความน่าจะเป็นเขาน่าจะมาทางนี้มากกว่าถ้าเขามานะ ถ้าเขาจะมาเลข1สรุปแล้วก็คือ ทางด้านหลักสิบ3กับ4ครับผมให้3กับ4ครับ ผมให้3กับ4ทีนี้ผมก็สิมา ขีดเส้น ตัวเด่นครับละขีดเส้นตัวเด่น ให้ FC ว่าผมจะคัดแบบใดครับละ FC จะชอบคือผมหรือไม่ถ้าว่าชอบ ก็จับเอาเองนะครับถ้าไม่ชอบเหมือนผมก็จับเอาเองนะครับผม จะชอบไปที่เลขติด9กับ0นะครับ3กับ4ผมจะขีด นี่ครับ น่าจะ แบบนี้ ประมาณ4คู่นะครับละ ที่เหลือก็ที่เป็นล่องๆไปนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นล่องๆนะครับละ ชอบ FC ชอบก็ จัดไปนะครับละ ผมชอบ ติด3กับ4ครับ ทางด้านหลักสิบ ความน่าจะเป็นนะครับละ ทางด้าน เลข1ก็ชน40เหมือนกันนะ ก็อาจจะมาก็ได้ แต่ผมชอบแบบนี้นะครับละชอบแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมสิลงเลข เด่น2ตัว ให้ FC ได้รับชมหลังจากชุดสรุปในมืออื่นนะครับในมืออื่นเดี๋ยวผมสิลง เลขเด่นบน2ตัวให้ FC ได้รับชมไปอีก นะครับเดี๋ยวก็สิลง เลขล่างให้ชมพร้อมในวันพรุ่งนี้นะครับ2คลิปเลยนะครับ ผมก็เร่งให้ FC ได้รับชมคือกันครับเนาะ เพราะว่าก็ใกล้มื้อแล้วนะครับเนาะ ใกล้วันแล้ว ตัวที่ชอบก็น่าจะอยู่ที่ ครับ 9 กับ 0 ทางด้านหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับ ชอบที่สุดคือ 9 กับ 0 นะครับเนาะ สี่คู่นี้ถ้า FC ชอบ ชุดรองก็คือที่ผมตีกรอบตรงนี้นะครับเนาะ ชุดรองก็มีอยู่หกคู่นี่ครับ ชุดรองๆนะครับเนาะ ชุดเด่นก็อยู่ในกรอบนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวทาสีแดงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้เด่นชัดเจนขึ้นมานะครับเนาะ ครับ ถ้า FC บ่ชอบก็ยังผมจับก็จับเอาเองได้นะครับเนาะ นี่ครับ ตัวที่ผมชอบสุดก็น่าจะเป็น 39 แล้วก็ 30 49 40 ครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิจับหลักร้อยให้ FC อีกครั้งหนึ่งครับ ทางด้านหลักร้อยผมก็ชนเอาไว้ได้ 3 กับ 5 แต่ว่าผมชอบเลข 5 ครับเนาะ ชอบเลข 5 เลข 3 ผมว่าน่าจะมาหลัก 10 ครับเนาะ เลข 3 น่าจะมาหลัก 10 มากกว่า ไม่น่าจะมาหลักร้อย เพราะว่าผมดูแล้วหลักร้อยเขาไม่เดินนะครับเนาะ เขาไม่ค่อยเดิน แต่ในสูตรเขาชนนะครับเนาะ แต่เลข 5 ก็มีโอกาสเขามาบ่อยอยู่นะครับเนาะ ผมก็เลยเลือกเลข 5 ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเนาะ ชุดสามตัวนะครับเนาะ ชุดสามตัว ตอนนี้ผมก็จับสามตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จับสามตัวบนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ FC ชอบชุดใดก็พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ทั้งหมดสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนงวดที่แล้วก็สี่ชุดนะครับ งวดนี้ก็มีอยู่สี่ชุดนะครับเนาะ ถ้า FC ชอบ นี่ครับ ชอบชุดไหนก็เลือกเอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใด เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ให้ FC พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับตัวที่ผมชอบที่สุด FC อาจจะถามในใจว่าพ่อน้อยชอบชุดใดมากที่สุดนะครับเนาะ ผมก็จะเน้นให้ตัวนี้นะครับเนาะ เน้นให้ตัวนี้ ตัวที่ผมชอบ สองตัวนะครับเนาะครับสองชุดที่ติดเลข9นะครับเนาะ ติดเลข9แต่ว่าตัวนี้ก็เน้นร่องนะครับ ที่ติดนะเลข0นะครับเนาะ9ผมให้เน้นไปที่9กับ0หลักหน่วยนะครับเนาะเหมือนเดิมงวดที่แล้วก็ นี่ครับผมเบิ่งงวดที่แล้วนะครับเนาะงวดที่แล้วหลักหน่วยเข้าเต็มๆนะครับเนาะนี่ครับ ผมก็เน้นให้ไปที่ เลข7และเลข0ก็มา ที่90นะครับเนาะมาที่90หลักหน่วยมาด้วยกันครับหลักหน่วยมาด้วยกันหลัก10ไม่มาครับถ้าหลัก10มานี่ ได้เฮแน่นอนครับเนาะ งวดที่แล้วก็ ตัวนี้ก็ไปอยู่ข้างหน้าของรางวัลที่1ครับ557ครับเนาะ ถ้าเข้ามา3ตัวหลังก็น่าจะมีเฮครับเนาะงวดนี้ จะมีให้เห็นหรือไม่นะครับเนาะ FC พิจารณาเบิ่งครับเนาะ ถ้าว่าชอบก็ผ่านตามที่ผมว่า สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตร จะเดินต่อหรือว่าจะ ถูกหรือจะไม่ถูกอันนี้ก็ไม่รู้ไม่ทราบขอให้ FC จงโชคดีในงวดประจำวันที่1/12นะครับหรือว่าวันที่1 ธันวาคม 2566นะครับขอให้ FC โชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ